ขอแนะนำโรงแรมสมิธพาร์ควิวครับ ก็ คืนละประมาณ สองพัน นะครับในช่วง low ครับ ผมพักที่นี่เพราะว่าไม่เคยพักแถวๆเจดีย์ชเวดากองเลยครับ ก็เป็นห้องสองเตียงแบบนี้ครับ แล้วก็เสน่ห์ของที่นี่นะฮะนอกจากมี Wi-Fi มีโต๊ะอะไรแบบปกติแล้วครับ ก็จะมองเห็น พระมหาเจดีย์ชเวดากองอยู่ด้วยครับ ตรงนู้นครับ แต่ว่า ในมุมที่มันเห็นน้อยนิดนึงครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าจะเห็นจังๆอยู่ข้างหน้า บรรยากาศจากด้านบนครับ ครับ สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด ครับ ผม mrhotsia เที่ยวสะใจอยู่ที่โรงแรมสมิธนะ วันนี้ผมจะเดินทางไปเที่ยวพะโคนะฮะ ก็สองวันนี้คงจะเน้นเที่ยวศาสนสถานนะครับ สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ย่างกุ้ง และก็ในเมืองพะโคประเทศพม่าแห่งนี้นะครับ โอ้ถ้าเกิดว่าถ้ามาพักที่โรงแรมสมิธนะครับ ให้เลือกที่เป็นห้อง deluxe นะครับ อยู่ชั้นบนก็จะเห็นวิวแบบนี้นะครับ เจดีย์ชเวดากองครับ กลางคืนจะสวยงามเพราะจะเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะให้ชมอีกรอบหนึ่ง พระมหาเจดีย์ชเวดากอง ย่างกุ้ง ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บนถนนเส้นทางจากย่างกุ้งจะไปที่พะโคนะครับ ระหว่างทางนี่จะมีปั๊มน้ำมันหลายปั๊ม แล้วก็จะมีจุดพักรถที่ กินข้าวกินกาแฟอะไรได้ครับ อยู่ห่างจากย่างกุ้งมาประมาณสักสิบยี่สิบนาทีนะ ตอนนี้เนี่ยเข้าทางด่วนมาเรียบร้อยแล้วครับ การเดินทางจากย่างกุ้งไปที่พะโคใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ หากใครที่ต้องการเดินทางต่อจากที่พะโค ไปที่ไจทิโยก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ไจทิโยนี่อยู่ก่อนถึงพะอันนะฮะ ก็นี่เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับ เส้นทางนี้ครับ ทางมาถึงเมืองพะโคเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังที่จะไปที่ พระธาตุมุเตาครับ จากเข้าจากด้านด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเล่าประวัติตรงนี้ให้ฟังนะครับพอดีอ่านมาเล็กน้อยนะครับ จากด้านหน้าวัดนะครับนี่เข้าด้านหน้านะครับ ผมกำลังขึ้นไปด้านบนแล้วครับ ก็ การมาเที่ยวที่พะโคนะครับ จะมีสิ่งท่องเที่ยวอยู่ทั้งหมดสี่ที่ เราจะต้องเสียเงินบำรุงทางทางนี้นะครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นจานหรือสองร้อยสามสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ
ในภาษามอญและคนไทยคุ้นเคยกับชื่อนี้คือ พระธาตุมุเตาแปลว่า จมูกร้อน ทั้งนี้เพราะกล่าวกันว่าพระเจดีย์องค์นี้สูงมากต้องแหงนหน้ามองจนต้องกับแสงแดด ปัจจุบันเจดีย์ชเวมอดอมีความสูงที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตร เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศพม่า มีการสันนิษฐานว่าเจดีย์ชเวมอดอถูกสร้างขึ้นราวประมาณคริสต์ศตวรรษที่สิบตั้งแต่สมัยอาณาจักรมอญเรืองอำนาจ เดิมเจดีย์ชเวมอดอมีความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร หกสิบเก้า ฟุต สร้างโดยชาวมอญตามตำนานเล่าว่าพ่อค้าชาวมอญสองคนชื่อ มหาสารและจุลสารได้เดินทางไปอินเดียสมัยพุทธกาลและได้รับพระเกศาธาตุจากพุทธองค์ นำกลับมาประดิษฐานณ เจดีย์ชเวมอดอภายหลังได้มีการบรรจุพระเขี้ยวแก้วไว้ในพระเจดีย์เมื่อปีคศเก้าร้อยแปดสิบสอง และปีคศหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ในสมัยพระเจ้าราชาธิราชต่อมาในสมัยพระเจ้าธรรมเจดีย์ได้โปรดให้มีการสร้างพระวิหารและหล่อระฆังถวาย ในสมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ใช้เป็นที่ทำพระราชพิธีเจาะพระกันเมื่อครั้งพระองค์ขึ้นครองราชย์ใหม่ๆที่ตองอูภายใต้วงล้อมของทหารมอญหลายหมื่นนายที่เป็นศัตรูแต่ก็ไม่อาจทำอะไรพระองค์ได้ สอง ภายหลังพระเจ้าตะเบงชเวตี้สามารถยึดพะโคเป็นราชธานีแห่งใหม่ได้สำเร็จในรัชกาลต่อมาคือ พระเจ้าบุเรงนองได้มีการสร้างฉัตรถวายเพิ่มเติมอีกหลายชั้น จนพระเจดีย์สูงขึ้นอีกหลายเท่า และได้มีการถวายพระมงกุฎเป็นพุทธบูชา อีกทั้งกล่าวกันว่าก่อนที่พระองค์จะออกทำศึกคราใด จะทรงมานมัสการพระเจดีย์นี้ก่อนทุกครั้ง ซึ่งในปัจจุบันจุดที่เชื่อว่าพระองค์ทำการสักการะก็ยังปรากฏอยู่ และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อครั้งยกทัพมาตีพะโคก็ได้เสด็จมานมัสการ ในสมัยพระเจ้าปดุงได้มีการถวายฉัตรยอดพระเจดีย์องค์ใหม่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระเจดีย์ได้รับความเสียหายเนื่องจากแผ่นดินไหวหลายครั้ง รวมทั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด และปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ทำให้ยอดพระเจดีย์พังลงมาหลังการบูรณะได้มีการเก็บส่วนยอดพระเจดีย์ที่พังลงมาไว้ในจุดเดิม ในประเทศไทยมีเจดีย์จำลองของเจดีย์ชเวมอดอ ที่วัดชมพูเวก อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายมอญ สาม และที่วัดปรมัยยิกาวาสบนเกาะเกร็ดในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายมอญเช่นเดียวกัน
นี่แหละครับ ผมก็ เวลาที่ท่องเที่ยวไปที่เมือง ผมก็จะมักใช้วิธี Google Translator แล้วก็ Copy มาให้เขาอ่านให้ฟัง แล้วก็เดิน เที่ยว ชมสักการะดูบรรยากาศ ของที่แต่ละที่นะครับ ตอนนี้ผม mrhotsia เที่ยวสะใจก็ อยู่ที่พระธาตุมุเตาฮะ ก็นั่งเดี๋ยวจะนั่งสงบสติอารมณ์แล้วก็ สักพักหนึ่งก็ออกไปที่ต่างๆครับ เที่ยวให้ครบทั้ง เอ่อสี่แห่งที่พะโคแห่งนี้ครับ ชาวบ้านเขาก็มาทำบุญนะครับสักการะบูชากัน
พระธาตุมุเตา สร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้า ซึ่งเป็นปีที่สิบห้าของการครองราชย์ของพระองค์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระองค์เรืองอำนาจสูงสุด พระองค์ตัดสินพระทัยเผาพระราชวังเก่าไปเนื่องจากมีการกบฏ พระราชวังกัมโพธานีสร้างขึ้นโดยใช้แรงงานจากประเทศราชต่างๆและพระองค์โปรดให้ใช้ชื่อประตูต่างๆทั้งหมด ยี่สิบ ประตูตามชื่อของแรงงานประเทศราชที่สร้าง เช่นประตูทางตอนเหนือปรากฏชื่อประตูโยเดีย อยุธยา
อืม
ประตูตอนใต้ชื่อประตูเชียงใหม่อีกทั้งยังมีพระตำหนักของพระสุพรรณกัลยา องค์ประกันที่ตกเป็นเชลยและกลายเป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระองค์ด้วย พระราชวังกัมโพธานีถูกเผาจนเหลือแต่เพียงซาก หลังจากการสวรรคตของพระเจ้าบุเรงนอง ด้วยกบฏยะไข่พร้อมๆกับอาณาจักรตองอูที่เคยเรืองอำนาจเสื่อมลง หนึ่ง จนกระทั่งในปี พ.ศ.
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รัฐบาลพม่าได้ขุดค้นพบซากของพระราชวังที่เหลือเพียงแค่ตอไม้ที่โผล่พ้นดินออกมาเท่านั้น และได้มีการเร่งสร้างพระราชวังจำลององค์ใหม่ขึ้นมา ฉาบด้วยสีทองทั้งหลัง ทั้งที่พื้นดินบริเวณโดยรอบได้ขุดพบโบราณวัตถุต่างๆมากมายซึ่งเชื่อว่ายังมีอยู่อีกจำนวนมากที่ยังไม่ถูกขุดขึ้นมา แต่ได้ถูกทางการสร้างพระราชวังทับลงไปแล้ว แต่ซากไม้ที่ใช้สร้างพระราชวังแต่ครั้งอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ได้ถูกจัดแสดง ซึ่งไม้แต่ละท่อนมีตัวอักษรจารึกอยู่ว่าเป็นผลงานของเมืองใด ภายในพระราชวังมีพระราชบัลลังก์ที่มีชื่อว่า บัลลังก์ภุมรินทร์ หรือ บัลลังก์ผึ้ง ซึ่งสร้างขึ้นมาจากคติเรื่องจักรวาลตามความเชื่อของศาสนาฮินดู หนึ่ง ปัจจุบันพระราชวังกัมโพธานีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของหงสาวดีและประเทศพม่า
นี่ครับนี่คือประวัติเรื่องราวของ พระราชวัง นะครับ ของ บุเรงนอง ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู แล้วก็พาชมนะครับผมไม่ได้อ่านวิกิพีเดียฟัง แต่เปิดวิกิพีเดียอ่านเลยครับจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันครับ นี่คือเสาโบราณนะครับที่ สร้างพระราชวังที่เขาบอกว่าที่เสาจะมี ตัวหนังสือบอกไว้ด้วยว่า สร้างโดย ใครนะครับก็จะมีโยเดียหรือว่า ไทยอยู่ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นรอยสลักแบบนี้นะ สลักไว้ที่เสาแบบนี้ครับแต่ผมอ่านไม่ออกหรอกครับ ก็ให้เห็นครับก็ที่พระราชวังเนี่ย ถ้าเกิดท่านมานะเขาจะเก็บ เอ่อ เสาไม้เนี่ยไว้ให้ดูด้วยนะครับ คือตรงนู้นก็คือบริเวณที่ เป็นพระราชวังขึ้นไปชมได้นะแต่ผมไม่เข้ามาดูตรงไม้ก่อนครับ คือด้านในครับของ พระราชวังบุเรงนองหรือ ผู้ชนะสิบทิศนะครับ ในอดีตนั้นน่ะ ก็ พระนเรศวรเองก็เคยมา ประทับที่แห่งนี้ด้วยครับอย่างที่ผมเคยบอกข้อมูลไปแล้ว และนี่คือภาพในอดีตสมัยที่ขุดพบแรกๆนะครับ จะเห็นเป็นเสาแบบนี้นะฮะ ภาพที่เห็นปัจจุบันนี่คือทำขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับเสาแบบนี้ครับคือเสาดั้งเดิม ของ พระราชวังเป็นไม้ครับ ผมจะไปดูภาพจำลองข้างในนิดนึงฮะ สมัยก่อนผมมาที่นี่เนี่ยไม่ไม่เป็นขนาดนี้นะครับ รู้สึกว่ายังไม่เสร็จดีนะหลายปีแล้วครับห้าปี ตอนนี้นี่ ทุกอย่างพร้อมมีคนเก็บ บัตรอะไรด้วยครับ เนี่ยแต่ผมอ่านไม่ออกจะได้ครับถ้ามีภาษาอังกฤษก็น่าจะ รู้ครับ ว่าแต่ละที่ มีไม้แกะสลักแบบดีนะ นี่คือภาพจำลองของการ เข้าเฝ้าในอดีตนะครับ ประเทศราชก็มา เข้าเฝ้าแบบนี้ครับ กินเว้ย วันนี้กินข้าวหมกไก่ครับอยู่ที่พะโคครับนี่ครับหน้าตาของข้าวหมกไก่ที่พะโค ร้านแบบนี้ครับพอดีเสร็จ ลมแรงฝนตกหนักนี่ครับ ก็ อ๋อข้าวนี้ใส่ก่อนครับ เอาไก่ใส่ลงไปครับแบบนี้ครับ ข้าวหมกลงไปครับ นี่ครับน่ากินมากครับ ผมจะลองชิมให้ดูครับว่าอร่อยหรือเปล่านะข้าวหมกไก่พะโคครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมถามผู้รู้แล้วเขาบอกว่า ข้าวหมกไก่เนี่ยไม่ใช่อาหารของที่นี่เป็นอาหารที่มาจากทางอินเดียครับ ใส่น้ำลงไปให้มันหมักๆเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟฮะ น่ากินครับ น่ากินมากครับ สองจานครับ แล้วก็เพิ่มอีกจานนะครับ ตอนนี้ก็น้องก็เอาข้าวมาเสิร์ฟแล้วครับ เขากำลัง เทคน้ำอยู่บรรยากาศจอแจพอสมควรเลยครับ ได้กินข้าวหมกไก่นะครับ ก็เขาเวลากินเขาเสิร์ฟพร้อมอะไรบ้างครับ น้ำจิ้มแบบนี้ครับก็มีทุกหลายๆเมืองนะแล้วก็มีพริก สำหรับใครชอบกินเผ็ดๆครับมีพริกให้ด้วยครับ ก็นี่ครับพริกแบบนี้หอมน่ากินครับ น่ากินฮะ แล้วก็หมกที่เขาใส่อะไรบ้างมีใบไม้อย่างนี้ด้วยครับ ไม่มีน้ำจิ้มหวานๆนะ ไก่ล้วนๆนะครับ รอแจนิดนึงฮะ โอเคครับ อร่อยครับ เยี่ยม เครื่องเทศ เครื่องเทศครับ สุดยอดครับน่ากินมาก ใช่ไหม เออฉลาดครับ มืด โอเค อร่อยไหมไม่ได้นะ
ဒါမှမဟုတ်လည်းဖေးမိမမိဘရဲ့အိမ်လေးမှာတောင်းရပြီးသွားပြီ။တော့လည်းအမေဖေအဲ့လိုလည်းအောင်လာအိမ်မှာတော့ဘာမှမဝဲအိမ်မတောင်းနဲ့ဘာမှဖြစ်ဘူး။ကဲပြောတာတဲ့တဏီပန်းကြော်ပါပြီ။သူ့ခဏတဲ့ရန်ရှိပါပြီ။အဲ့လိုလမ်းမှာတော့လည်းအဲ့တော့ရောက်ကုန်။အိမ်ကိုပြန်လာတဲ့အကုန်ပြေးပြီးတော့
အဲ့ဒါပြောလေဟိုကိုယ့်အိမ်မှာကိုတကယ်လို့တောက်လို့ရတယ်ဆိုရင်တော့ကောင်းမွန်တဲ့မိသားစုဖြစ်ပါလေအဲ့လိုအဲမိသားစုချင်းမှာဥမာကြီးအဲ့လိုလုပ်လို့ရအဖေနဲ့တောက်လို့ရအဖေနဲ့တောက်လို့ရ
တော့မိုးကကိုကတွေးလိုက်တယ်သူကဒီလာကြောင်းအိမ်လမ်းနဲ့မတော့တော့
อร่อยมากครับ กินเลย
အဲ့တော့ငါတို့ကလည်းပြောသွားတယ်။